สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้เจริญทุกคนกันด้วยนะครับมาครับอยู่เกม Ranger เหมือนเดิมเนาะโอเควันนี้ปิดลีกไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะไม่ใช่ปิดลีกดิปิด stage วิ่งนะครับก็ตั๋วกาชาที่ได้มาก็น่าจะถล่มเปิดเอ้หามูลจักรยานนะครับ เอาละวันนี้นะครับผมก็ไม่ได้มาเปิดกาชาแต่อย่างใดนะ วันนี้ผมมารีวิวตัวละครเนาะซึ่งตัวละครในทีมหลักของผมเนี่ยหรือว่า ไอ ดี หลักของเราเนี่ยผมได้ทำการปั้น max เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็น่าจะเกริ่นๆไปสัก สองถึงสาม คลิปแล้วแหละว่าผมจะปั้นน้องเขา max นะครับก็คือน้องเมงูมินนะจ๊ะเอาล่ะผมอัพไปแล้วนะซึ่งวันนี้นะผมก็รอนะครับมันเป็นวันศุกร์นะครับก็เลยจะมาอัพตัวละครตัวเมงูมินเนาะเพราะว่าวันศุกร์เนี่ยการอัพนะครับมันจะเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ไปคูณสองเนาะก็ใครที่จะทำอ่า max ต่างๆนะก็พยายามเลือกอ่าวันอัพด้วยนะครับเพราะว่าบางวันเนี่ยมันจะมีโบนัสพิเศษให้กับเราเนาะเอออย่างเช่นวันศุกร์เนี่ยก็เป็นโบนัสในการตีบวกนะครับตีบวกตัวละครเนาะเวลาอ่าเราอัปเกรดตัวละครเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นอ่าเป็นเท่าตัวนะครับโอเคเอาล่ะเดี๋ยวผมขอเวลาในการอัพเลเวลเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบเดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันนะครับ เอาละครับหลังจากที่เราอัพตัวเมงูมินไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือใช้เวลานานพอสมควรเลยนะเพราะว่าเราไม่ได้เตรียมตัว Ranger ไว้นะครับในการที่จะอัพเนาะไอ้พวกด็อกเตอร์เลโอนาร์ดเก้าดาวอะไรประมาณนี้นะก็เลยทำให้เราต้องแบบว่าเคลียร์สต็อก Ranger ในของเราเนี่ยโอ้โหออกไปเยอะมากพอสมควรนะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูค่า status หลังจากที่เราอัพ max ไปเรียบร้อยแล้วนะสำหรับเมงูมินนะจ๊ะเอาล่ะเมงูมินนะครับค่า max นะครับโอเคพลังโจมตีเวทนะครับ max อยู่ที่สี่ล้านเลยนะโอ้โห ไม่อยากจะพูดนะครับเอาล่ะค่าพลังชีวิตสูงถึงสิบล้านเลยนะโอ้โหเป็นล้านเลยพี่ เยอะโคตรเลยนะสำหรับตัวสายแบบพิบนะจ๊ะถ้าเทียบกับเจ้าเอมิเลียเนี่ยเอมิเลียเท่าไหร่โอ้สิบล้านอุ้ยใกล้ใกล้ใกล้ๆกันนะแต่ค่าพลังเวทเนี่ยตัวเมงูมินจะ drop เออไม่ใช่สิตัวเอมิเลียจะ drop กว่าเมงูมินถึงเจ็ดแสนเลยนะโอ้โหก็น่าก็เยอะพอสมควรนะเอาล่ะส่วนอื่นๆก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างก็มีแตกต่างอย่างเดียวก็คือเรื่องลดคูอ่า cooldown Ranger นะจากเออจากเจ็ดวิก็เหลือ สามจุดห้า นะครับก็ cooldown เร็วขึ้นนะจ๊ะเอาล่ะเดี๋ยวเราไปทดลองเรื่อง damage skill นิดนึงนะพออัพเป็น max แล้วเนี่ยการที่ไม่มีอัปเกรดธาตุนะครับมันจะแบบว่าบูมเดียวหายหรือเปล่านะสำหรับเมงูมินนะซึ่งผมติดเกียร์เป็นท่อเหล็กนะครับก็มันจะมีโดนแน่นอนแล้วก็เบิ้ล skill นะผมไม่รู้ว่าการออก skill แบบนี้มันอาจจะมีจุดเสียของเมงูมินหรือเปล่านะเพราะว่าถ้ามันแบบว่าออก skill แบบออก skill แต่ skill buff อย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างจะเสียเวลานานพอสมควรนะนะผมไม่รู้ว่าการที่เราจะไปเล่นใน พี วี พี เนี่ยโอ้โหมันจะส่งผลยังไงบ้างนะเอาละ buff ไปหนึ่งทีนะ buff หนึ่งทีก็ไล่ skill บัมโอ้โห อุตส่าห์ไม่มี โอเค อันนี้เขาไล่นะบัมอุตส่าห์เขาไม่มีโดไม่ใช่สีอัปเกรดธาตุนะ ก็อัดไปแบบว่าเกือบจะมิดหลอดเลยนะ โอ้โห ก็ถือว่าเป็นเรื่อง damage ที่หนักพอสมควรเลยนะ โอ้ย ก็เออเน้นๆจุกๆไปนะจ๊ะ เอาล่ะ ผมคิดว่าเดี๋ยวเราไปทดลอง damage กันแบบ battle หนึ่งต่อหนึ่งกันดีกว่านะครับ มันจะเป็นยังไง โอเค ผมก็เข้ามั่วซั่วไปหมดเลยนะ เดี๋ยวผมจะเตรียมตัว Ranger ไว้แล้วกันนะ เดี๋ยวเอาเป็น Ranger ตัวไหนดีนะครับเอาล่ะเดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวเออเห็นว่าไทจิมันข้ามเดือนมาแล้วเดี๋ยวเราจะไปลองกับไทจิกันดีกว่านะครับโอเคเดี๋ยวผมขอจัดทีมแป๊บหนึ่งนะครับเอาละครับท่านผู้ชมตัวแรกของเรานะ การ battle หนึ่งต่อหนึ่งนั่นก็คือการทดลอง damage ของเรานะ ซึ่งวันนี้เรามาทดลองตัวเมงูมินแล้วก็ตัวเจ้าไทจิห่วงไปด้วยเลยแล้วกันนะ แต่ณตอนนี้เนี่ยโอ้โหทำไมทีมยุ่งเหยิงกันจังเลยอะนะโอเคเอาเป็นทีมไหนดีเอาทีมนี้แล้วกันนะครับเอาแล้วขออ่าเปลี่ยนทีมนิดนึงนะเดี๋ยวใช้เวลาไม่นานนะครับพึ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 บเอาออกอย่างรวดเร็วแล้วก็สลับหมุนเปลี่ยนโอเคมาเราไปลอง damage skill ของเมงูมินกันดีกว่านะครับก็ว่าจะ burst ตุ้มทีเดียวไทจิจะแบบว่าไปสวรรค์เลยหรือเปล่านะโอเคไทจิเขาก็มีอัปเกรดธาตุด้วยนะเออมันก็ต่างคนต่างจังไรอะนะโอเคลืมไปนะครับไทจิมีความสามารถนะครับหยุดนะครับ <laughs> ก็คือ stun สายไหวพริบโอ้โห น่าจะแพ้ขีปนาวุธหรือเปล่าโอ้โอ้โอ้เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยแพ้ไทจิเนี่ยนะตัวตัวไทจิเขาข้ามเดือนมาแล้วนะเออแต่ว่า เออ damage ไม่เข้าเลยนะ โอเคใช้เวลานานพอสมควรเลยนะจนกว่าแบบว่าเมงูมินจะทำให้ไทจิตายเนี่ย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่รับ damage ได้ดันมากนะสำหรับไทจินะครับ ถึงข้ามเดือนไปก็นะเห็นไหม รับ damage ไปก็ไม่ตายสองทีก็ไม่ตายนะ อาจจะเป็นเพราะว่าถึงจะมี healing factor อะไรประมาณนั้นหรือเปล่านะ โอเคบัมบึมบัมซัมเบ้นะอะบึมบัมซัมเบ้อะบึมบัมซัมเบ้ บึมบัมโอเค ผมถือว่าเรื่อง damage เนี่ยถ้าขาดอัปเกรดธาตุไปนะสุดท้ายก็ถือว่า drop กันอยู่ดีนะสำหรับเมงูมินนะเออก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งจุดบอดแล้วกันนะ ถ้าไปเจอธาตุเดียวกันหรือว่าตัวละครที่ถึกๆสักน้อยสักเล็กน้อยนะครับหรือมีค่าแฝงดีๆเนี่ยเมงูมินจะปิด burst damage ทีเดียวไม่ตายนะเออแต่ถ้าเทียบกับบาล็อกแล้วเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันจะยังไงนะผมแต่ผมคิดว่าบาล็อกน่าจะแบบว่า damage เถื่อนกว่าเยอะนะอืม เอาล่ะก็ไม่เป็นไรนะสำหรับตัวแรกของเรานะโอเคก็ถือว่าการทำ damage ของเราเนี่ยยังถือว่ายังไม่สุดสักเท่าไหร่นะเพราะว่าผมคิดว่าเราสามารถทำให้สุดได้มากกว่านี้นะก็คือเรื่องอัปเกรดธาตุอย่างเดียวเลยนะโอเคเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นตัว Ranger ตัวใหม่ในการดวลกันดีกว่านะครับเอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปลองกับตัวประเภทธาตุแสงกันดีกว่านะเป็นบาวอัศวินเนาะซึ่งบาวอัศวินเนี่ยไอดีเจ้าทนายเนี่ยผมก็ทำขึ้นเป็นเก้าดาวด้วยนะเออเดี๋ยวเรามาลองควรดูกันนะครับว่าพอเป็นตัวแสงมืดเนี่ยตัวเมงูมินจะทำ damage เป็นไงบ้างนะเพราะว่าธาตุแสงบางตัวเนี่ยธาตุปกติโอ้โหไม่จะพูดนะครับทำ damage ให้น้อยมากเลยปั๊มโอเครับ damage รับ damage อุ้ยก็ถือว่าถ้าเมงูมินไม่มีโอ้ยอันนี้ก็ขีปนาวุธมึงก็ปั๊มจังเลยอ่ะบึ้มบั้มโอเคมันก็บึ้มบั้มก็ ถ้ามันไม่มีอัปเกรดธาตุก็ไม่แรงจริงๆด้วยนะ เออ แบบก็ถือว่าเป็นจุดบอดมากเลยนะสำหรับเรื่องอัปเกรดธาตุนะครับ โอเคนะ มันก็ต้องทำแบบอ่า spam skill บ่อยๆนะสำหรับเมงูมินนะมันแบบบึ้มบั้มเดียวไม่ไม่จบอ่ะเออก็คือปิด damage ไม่ได้นะ ก็คือจะตายแต่ละตัวเนี่ยก็ใช้เวลานานพอสมควรเลยนะ โอเค อืม เอาล่ะก็ถือว่าก็อ่า ยังไงก็ต้องมีอัปเกรดธาตุป่ะ เออขาดไม่ได้เลยนะ เออในมุมมองผมแล้วกันนะว่า ถ้าไม่มีอัปเกรดธาตุเนี่ยเมงูมินเนี่ย damage เป็น เป็นแบบมันมันไม่สุดอะนะสำหรับเรื่อง damage นะครับโอเค เอาล่ะก็ประมาณเท่านี้แล้วกันนะสำหรับเรื่องอ่าการทำ damage ของเมงูมินนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวเราไป พี วี พี กันต่อดีกว่าเนาะเอาล่ะเดี๋ยวเราไปเริ่ม พี วี พี กันดีกว่าเนาะโอเค ช่วงนี้ก็ช่วงนี้จะใกล้ปิดลีกแล้วด้วยนะก็ถือว่าเราก็มาใช้เมกุมินในการดันลีกเราให้สูงขึ้นกันดีกว่าช่วงนี้ก็ถามว่าเล่น พี วี พี ไหมก็น้อยมากนะเออในตัวผมนะใน ไอ ดี หลักด้วยนะเพราะว่า ไอ ดี อื่นๆก็เออน่าจะขึ้นเพชรหมดแล้วมั้งสำหรับอ่าทุก ไอ ดี ไหมเออก็น่าจะเกือบทุก ไอ ดี นะน่าจะมีแค่ ไอ ดี ที่ซื้อมานะครับที่แบบว่ายังอยู่อ่าทองหนึ่งอยู่เลยนะก็ก็เทียบเท่ากับ ไอ ดี หลักเลยนะครับโอเคส่วน ไอ ดี อื่นก็ขึ้นเพชรหมดแล้วนะครับเอาล่ะสำหรับเมกุมินก็มาสแปมเรื่องความสามารถ skill hyper อย่างเดียวนั่นก็คือหยุดห้าวินาทีนะเออการที่ทำขึ้นมาก็ถือว่ามันจะมีหนึ่งจุดที่เราจะใช้งานแน่ๆอยู่แล้วนะก็คือเรื่องความสามารถ hyper หยุดห้าวินาทีนะครับส่วนเรื่องอ่าตัวความสามารถตัว Ranger เองเนี่ยก็มันก็ยังมีติดๆบ้างนะอืม ก็ถ้าไม่มีเกียร์ดีๆสักนิดนึงเนี่ยการเล่นของเราก็น่าจะอ่าพึ่งแค่ความสามารถอ่า hyper อย่างเดียวนะสำหรับเมกูมินนะส่วนอื่นก็ไม่มีอะไรเลยนะ แต่ถ้าแบบว่าใส่เกียร์สุดเนี่ยมันจะหวังพึ่งตัว Ranger แล้วก็เรื่องความสามารถ hyper ได้ด้วยไงอันนี้มันเราได้แค่ข้อเดียวก็นั่นก็คือความสามารถ hyper อย่างเดียวนะครับ โอเคมันก็ต้องหวังพึ่งกันอย่างนั้นนะครับโอเคก็ต้องแบบอ่าเปิดหาเกียร์ที่เป็นธาตุนะเออธาตุไฟมาก็อ่าเปลี่ยนเป็นอัปเกรดธาตุเนี่ยก็แค่นี้เราก็จะทวีคูณเรื่อง damage เราได้แล้วนะแต่ณตอนนี้เนี่ย <laughs> เรื่องเกียร์เนี่ยใน ไอ ดี นี้เนี่ยมันก็จะแบบว่าดวงไม่ค่อยสมพงษ์กันเท่าไหร่นะสำหรับเรื่องเกียร์ต่างๆนะใน ไอ ดี หลักของผมเนี่ยไอ้พวกเกียร์อัปเกรดธาตุใน ไอ ดี หลักเนี่ยโอ้โหได้ยากมากนะเออแต่ว่าเอมิเลียเออเอมิเลียน่าจะมีอยู่นะครับเอมิเลียมีอยู่นะครับโอเคแต่ว่าทีมนี้เกิดอะไรกันขึ้นนะเออบางครั้งก็ฉีดไม่ตายนะอัลกอริทึมบอทแปลกมากนะช่วงนี้แบบว่าบทจะโหดก็แบบโหดแบบโหดมากอะโหดแบบมากๆอะกอไก่ล้านตัวเลยอะแบบอะไรวะเนี่ยโอเคเอเลนเริ่มมาเป็น double jump กันอีกแล้วนะเออ โอ้ยผมไม่รู้ว่ามีการปรับอะไรหรือเปล่านะสำหรับเอเลนนะ โอเคแพ้เรียบร้อยแล้วครับสำหรับทีมนี้บูด้าก็โดนปรับหรือไงนะรู้สึกว่าเอออาจจะเป็นเพราะว่าแท่นแท่น buff ด้วยนะครับเออแท่น buff ไอ้พวกธาตุน้ำอะทำให้บูด้ามันกลับมาเล่นได้หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะอืม ก็อัลกอริทึมบอทมันก็แปลกๆนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเคก็มันก็สวิงไปสวิงมานะบางครั้งก็กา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 กนะบางครั้งก็แบบโอ้โหซะจนเราสู้ไม่ได้เลยนะ เอาละอ่ะทีมต่อไปนะครับทีมต่อไป โอเคทีมนี้ผมคิดว่าก็น่าจะอืมน่าจะสู้ไม่ยากมากนะ โอเคโอเค ขอแค่บอทบอทยังไม่โหดก็พอแล้วนะเออแต่ว่าบอททุกวันนี้นะครับจะชอบสแปมอ่าลงน้ำแข็งไว้ก่อนอย่างเดียวเลยนะเพื่อ ทำให้เราแบบใช้ใช้อะแบบทำให้เราต้องใช้อมตะให้ได้อะนะเออถ้าเราไม่ใช้เนี่ยการอ่าการสร้าง ranger ที่เป็นกลุ่มอ่ะมันก็จะสร้างยากนะในช่วงต้นนะนะอืม พอแบบว่ามันแช่แข็งอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ ranger ฝั่งตรงข้ามเนี่ยหรือฝั่งบอทเนี่ยมันได้เล่นไงก็มาทำ damage ใส่อ่า ranger ฝั่งเราได้ง่ายนะครับถ้าเราไม่กดอมตะสวนไปเนี่ย ranger ฝั่งเราเนี่ยตายทั้งแถบแน่ๆนะอืม เอาละก็ถือว่ามันเป็นอัลกอริทึมในการอ่าอัลกอริทึมของบอทนะครับในการเล่นนะนะอืม เอาละโอเคอีกหนึ่งครั้งนะในการตีนะครับโอเคทีมนี้โอ้โหแน่นตรับนะมีตัวใหม่ด้วยนะก็คือเจ้ามูลนักปั่นนะโอเคยูนมูลยอดนักปั่นเลยนะโอเคไปทีมนี้ก็เอาเลยแล้วกันนะเห็นว่ามูลเนี่ยก็ช่องอ่า พี ที เค เนาะ พี ที เค เขาก็รีวิวกับอ่าตัวมูลเนี่ยว่ามัน buff อีกแล้วนะโอ้โห buff แบบสุดโหดมากเลยนะผมไม่รู้ว่า จี เอ็ม เขาต้องการจะขายอะไรขนาดนั้นนะ โอเคแต่ว่า <laughs> ตัวมากที่ จี เอ็ม ขายเนี่ยจะเป็นธาตุแสงซะส่วนมากนะส่วนธาตุมืดเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าลูกเมียน้อยชัดๆเลยนะผมก็ไม่รู้ว่าทำไมทุกเกมเนี่ยธาตุมืดต้องเป็นแบบว่าอ่าเป็นธาตุที่ค่อนข้างจะแบบว่าด้อยค่ามากเลยนะแต่เทียบกับธาตุแสงแล้วแบบธาตุแสงมันสุดโหดมากเลยนะโอเคเป็นธาตุที่ โอ พี มากๆเลย เอาล่ะโอเคทีมนี้น่าจะไม่ยากนะครับโอเคก็น่าจะแบบว่าปิดเกมไปแบบว่าชิวๆนะ เอาละโอเค แต่ว่าตัวบินเขาก็ถามว่าน่ารำคาญไหมสำหรับเซลลี่ผู้ซานต้าก็เฉยๆนะตัวนี้มันเป็น summon คล้ายๆกับเจมนะเจมมืดนะครับก็ไม่ถือว่าโหดอะไรแต่ถ้าเทียบกับเจ้าโคนี่ไอ้พวกอ่าอะไรนะคริสต์มาสนะมันบินแบบเร็วแล้วก็ตีป้อมอย่างสุดโหดอันนั้นก็แบบว่ามันเวอร์นะเอาล่ะผมคิดว่าก็มารีวิวตัวเมงูมิน MAX กันมาเท่านี้ละกันนะสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจอยู่นะครับสำหรับเมงูมินนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับเรื่อง damage ธาตุไฟนะสำหรับใครที่ขาด damage ธาตุไฟหรือคุณไม่ขาดแต่ว่าคุณต้องการความสามารถ hyper อย่างตัวเมงูมินอย่างเงี้ยมาทำ damage นะแต่ผมบอกไว้เลยว่าการทำ damage ของเขามันไม่ครอบคลุมทุกธาตุอยู่แล้วนะก็คือธาตุน้ำเนี่ยเป็นศูนย์เลยนะผมบอกไว้เลยนะแถมคุณก็ต้องมีเกียร์ดีๆติดให้กับตัวเมงูมินด้วยนะไม่งั้น damage นะมันก็จะขาดนิดๆขาดหน่อยๆนะครับสำหรับเมงูมินนะครับก็มี อัปเกรดธาตุที่ต้องติดแล้วก็โดนแน่นอนที่ต้องมีนะครับประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเมกุมินนะครับโอเคส่วนเรื่องความสามารถในเปอร์อันนี้ผมก็ไม่ติดนะก็ไม่ติดครับอยู่แล้วนะก็ถือว่าเป็นความสามารถในเปอร์ที่เราก็ใช้กันแบบว่าอ่าเป็นสามัญประจำบ้านไปแล้วนะสำหรับความความสามารถในเปอร์หยุดห้าวินาทีนะเอาล่ะผมคิดว่าคลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะเดี๋ยวเอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าๆนะครับโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ